สวัสดีครับ Test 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 เสียงก่อนน่ะ คันคอ บ่นอีกแล้ว คลิปที่แล้วเพิ่งบ่นก่อนทำคลิปอีก สวัสดีครับผมวาวานนะครับ ตอนนี้อยากบอกว่ากำลังยืนอยู่นะ <laughs> ไม่ได้นั่ง เมื่อย เดี๋ยวพี่ขี้เกียจก่อน ลีลาตลอดมึงเนี่ย อยู่กับเกมเจ็ดวันอันตรายนะครับ สบายแล้วมาเจอกับซอมบี้ อัดไปแล้วเสร็จหนึ่งคลิปนะครับ พูดเหมือนเดิมเดะเลย แต่ว่าภาพมันไม่มีก็เลยต้องมาอัดใหม่ ใช้เวลาประมาณสองวันในการอัดใหม่นะครับ ขี้เกียจนะครับ ความจริงอัดเมื่อวานก็ได้นะครับ แทบจะเอาบทเดิมมาอ่าน โอเค นั่งเรียบร้อยนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ ผม ทักทายกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมชื่อวาวานะ เกมนี้คือ Seven Days to Die นะครับ Alpha แปดจุดหนึ่ง นะครับ อ๋อ อันนี้จะเป็นเวิร์กช็อป เป็นอะไรก็ตามแหละ แล้วแต่จะเรียกเลยนะครับ แล้วแต่กูเนี่ยครับ <laughs> เรียก ก็จะมาทำเรื่องระเบิดนะครับ ไม่ ไม่สาธยาย ไม่ต้องนำเข้าสู่บทเรียนเลย เอ่อ ระเบิดในเกมนี้เท่าที่ผมรู้จักก็จะมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแบบนะครับ ห้าแบบก็มี landmine ก็คือวางไว้ ถ้าโดนเหยียบซอมบี้มาเหยียบก็ตายนะครับ เราเหยียบก็ตายเหมือนกัน โดนเหมือนกัน แล้วก็ อันเนี้ยนะครับ ที เอ็น ที ที เอ็น ที นี่วางไว้ ถ้าเกิด damage กับมัน มันก็จะระเบิดนะครับ เช่นเราขวานไม่สอดเนี่ยก็จะระเบิด เอาปืนยิงอะไรเงี้ย เฮ้ย แล้วใหม่มันก็ไม่ ไม่ดีเลยอะ เดี๋ยวซื้อใหม่อีก เพิ่งซื้อเอง แต่ซื้อเป็นหมื่นคงไม่ไหวอ่ะ ค่าใหม่เป็นหมื่น โอ้โห แพง แล้วก็อันเป็น เอ่อ บอมไปนะครับ ก็คืออันนี้นะครับ บอมไปบอม นะครับ เป็นระเบิดขว้างนั่นเอง เอาล่ะ มาเริ่มต้นกันนะครับ เอ่อ ในการจะทำระเบิดนะครับ สิ่งสำคัญอย่างแรกในการทำระเบิดก็คือดินปืน อันนี้นะครับ gunpowder นั่นเอง การที่เราจะทำ gunpowder นะครับ gunpowder เราก็ต้องมี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พักก่อน จัดไม้ให้เรียบร้อยก่อน มันจะเข้าปากอยู่แล้วเนี่ย โอเค ต่อนะครับ gunpowder ก็ต้องมีหนึ่งก็คือ lamp coal นะครับ อันนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเอารูปวางไว้แถวๆนี้สายมือบนให้ดูนะครับ แลมโค แล้วอันที่สองคือโพแทสเซียมไนเตรตนะครับ ซึ่งโพแทสเซียมไนเตรต โพแทสเซียมไนเตรตแล้วก็แลมไอโคเนี่ยนะครับ เอาเอาโพแทสเซียมไนเตรตก่อนเขาบอกว่าขุดเจอจากการขุดเหมือง แล้วก็จะ random เจอ จากการขุด iron ore นะครับ ออกโอ ส่วน แลมโคเนี่ยก็จะได้จากการ ได้โค โคเหมือนกันแล้วก็ไป craft แต่ว่า ในวิดีโอที่แล้ว กดผิดขอโทษ จะเห็นว่าที่ขุด ที่เราขุดก้อนหินเนี่ยนะครับ ก็เจอเจอแลมโคเหมือนกัน เดี๋ยวลองไปขุดให้ดูนะครับ แล้วจะมีก้อนหินให้ขุดอีกไหมเนี่ย ว่าเราจะเจอไหม อ่ะเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ใครเห็นแล้วบอกด้วย อ่า นี่ไง แลมโคแลมโคนะครับ สี่อัน เนี่ยนะครับ เราก็ได้จากการขุดอย่างนี้ด้วย อ่ะ แล้วกลับไงเนี่ย นี่คือวิธีได้แลมโคส่วนโพแทสเซียมไนเตรตเนี่ย อ่า รู้น่าจะเจอนะ ผมว่านะ เอ่อ ลอง ลองรู้ดีๆก็อาจจะเจอ หรือไม่งั้นก็ต้องขุด ขุดพื้นนะ ไอ้ขุดเหมืองนะครับ แต่ว่าตรงทะเลทรายเนี่ยขุดไม่เจอนะ ลองขุดดูแล้ว ลองขุดไปถึงพื้นโลกดูแล้วก็ไม่เจอ แล้วก็เอามาคราฟ อ่า อย่างแรก ถ้าสมมติคุณไม่ได้แลมโค คุณได้เป็นโคธรรมดานะ อ๋อ แล้วก็โพแทสเซียมไนเตรตอันนี้ เป็นแร่ดิบ เอามาคราฟ ก็จะได้แลมโคสิบอัน อันนี้โพแทสเซียมไนเตรต อ่า ก็ได้สิบอัน แล้วคราวนี้คุณก็สามารถทำการ powder ได้นะครับ ก็จะได้หนึ่งร้อยอันนะครับ อันนี้มันเหลืออันหนึ่ง มันมาจากอันนี้ ดังนั้นถ้าคุณใช้แร่หนึ่งอันเนี่ย ก็จะได้ gunpowder หนึ่งร้อยอันนะครับ ในการมาทำอย่างอื่น เอ่อ ที่เห็นตรงนี้นะครับ คือโพแทสเซียมไนเตรตเนี่ย เราสามารถเอาไปทำอย่างอื่นได้ด้วย นอกจากการนำมาทำระเบิดนะครับ แต่เราก็ต้องใช้เนี่ยนะครับ ไอ้ขนมปังบูดเนี่ย ขึ้นลาเนี่ยครับ moldy bread เนี่ยนะครับ ซึ่งไอ้ moldy bread เนี่ย หาได้ตามกองขยะ ถ้าใครเคย search ก็น่าจะเจอนะ เดินเดิน loot เนี่ย เจอแน่นอน วิธีก็คือต้องใช้กองไฟนะครับ กองไฟแล้วก็ เอ่อมีบีกเกอร์นะครับ บีกเกอร์อย่างนี้นะ นี่นะบีกเกอร์นะ อ่า บีกเกอร์นะครับ แล้วก็ ทำอย่างนี้ ทำสิ นั่นแหละ พอเสร็จออกมาเราก็จะได้เป็นอันนี้นะครับ antibiotic ซึ่ง antibiotic เนี่ย ก็จะรักษาการติดเชื้อนะครับ infection การติดเชื้อ เอ่อ ที่ดูเอฟเฟกต์นะครับ มีสาม สาม stage นะ แสดงว่าการติดเชื้อเรามีอยู่สามระดับนะครับ แต่กินอันนี้ก็หายเนาะ เนี่ย effect curse รักษานะ อ่านว่าอะไร C U R E D cure มัน มันแปลตรงกันข้ามกับไอ อะไรอะคำสาปอะแต่มันเขียนคล้ายกัน นั่น เดี๋ยวก็ต้องเอาหาภาษาอังกฤษมาโพสอีก โอเค ลืมลืมมันไป ลืมลืมมันไป <laughs> โอเค พอได้อันนี้เสร็จแล้ว นี่คือหลักสำคัญในการสร้างระเบิดนะครับ gunpowder จะไปให้ดูอันแรกนะครับ <coughs> อันแรกคือ tin landmine นะครับ tin landmine tin landmine แฟ่ๆของก็ไม่ครบนะจ๊ะ tin landmine อันนี้ก็จะใช้ candy tin can นะครับ candy tin can นี้ก็ มา งี้ แต่ว่า อ่า มัน มันยังไม่ขึ้นหรอก เพราะว่า มันไม่มี scrap iron นะครับ นี่นะ ต้องเรียงตามนี้นะ ถ้าเรียงไม่ ไม่อย่างนี้ก็ ก็ไม่ถูกนะครับ ก็ได้ tin landmine มาหนึ่งอันนะครับ ก็เอามาวาง เป๊ะ ผมว่าไม่ชอบการกดไอ้ inventory ของเกมนี้เลยอ่ะ มันต้องกด I อ่ะ แล้ว I มันไกลอ่ะ เป็น B ก็ได้ จะใช้นิ้วโป้งนะ B กดอะไร ไม่มีอะไรนะ ต่อไปก็คือ air air filter ไอเนี้ยนะครับ air filter landmine นะครับ ก็ใช้ มันยังไม่ขึ้นอีกเหมือนเดิม เพราะว่า เอ่อ มันไม่มี scrap iron นะครับ โอเค กดอะไรวะ กด I ถูกแล้ว โอเค อ่ะ นี่นะครับ ก็จะได้เป็น อันนี้มาหนึ่งอัน อันต่อไป มีปัญหาการกดไอมาก ต้องเอื้อมนิ้วอ่ะ อันต่อไปนะครับจะเป็น เอ่อ hub hubcap hubcap landmine อย่างนี้ hubcap landmine ก็ใช้กระจังล้อนะครับ กระจังเนี่ย น่าจะเป็นกระจัง ใช้สอง hubcap นะครับ แล้วก็ตามนี้นะ เอ่อ scrap iron เนี่ยก็เหมือนกับเป็นสเก็ตอะนะครับ เขาทำค่อนข้างให้คล้ายของจริงนะครับ เรียงตรงๆอย่างนี้นะ ให้ดูอีกอันนึงก็ได้ เนี่ยนะครับ ใช้บนแล้วก็ล่าง ปิดขึ้นมา เอ่อ ในนี้มันไม่ได้บอก damage นะครับ ว่ามันทำ damage เท่าไหร่ มันแค่บอก hardness บอก max load บอก mass บอก เอ่อ เอาไปหลอมอะไรเงี้ย อืม ต่อไปนะครับ ระเบิด ที เอ็น ที ระเบิด E ที เอ็น ที ฟรี ที เอ็น ที นะครับ ใช้กระดาษแล้วก็ เอ่อ อีกอันก็คือใช้สามอย่าง แต่ เอ่อ ต้องหาแถวนี้แหละ โอเค ก็ได้หญ้านะครับ หญ้ามา อ่า เป็น เอ่อ plant fiber นะครับ fiber มันแปลว่าเส้นใยอะนะ ก็ปิ้งวางไว้ตามนี้นะครับ เอากระดาษล้อมรอบ แล้วก็ใส่ เอ่อ gunpowder แล้วก็มีเชื้อปะทุเป็น plant fiber นะครับ แล้วก็จะได้ ที เอ็น ที ที เอ็น ที นี้อย่าไปต่อยหรือไปอะไรมันนะครับ ถ้าเราทำ damage มากพอเนี่ย เอ่อ มันก็จะระเบิดใส่เรานะ อ่า ต่อยเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปทำ เอ่อ ระเบิดอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือ pipe bomb pipe bomb อ่า มีพร้อมแล้วเนาะ pipe bomb ก็ใช้ short short iron pipe เนี่ยนะครับ แล้วก็ อ่า E นะ short iron pipe ไม่ใช่ดิ มันต้องชื่อ pipe bomb ไหนวะ ขาดอะไรเนี่ย อ๋อ ขาดไฟเบอร์นะครับ เมื่อกี้ก็ลืมหยิบมานะ <coughs> กระแอมเบื่อตัวเองตอนเนี้ย ก็จะได้เนี่ยนะ เรียบร้อยหนึ่งอันนะครับ เอ่อ ไออันเนี้ยนะครับ เคยบอกไปแล้ว แต่ตอนนี้มันก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับ วิธีการหาไอไป ถ้าแรกๆอะนะ ที่เรายังขุดเหมืองไม่ได้ก็ดูในแอร์นะครับ แน่นอนในแอร์เนี่ยเจอแน่นอนนะครับ เดี๋ยวทำอีกสัก สามอัน เฮ้ย หญ้าไปไหนหมดแล้ว โอเค ครบแล้วนะครับ สำหรับปืน เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> ไหวนะ ไหวครับ ขอโทษครับ รีบ รีบ นี่ธุระต่อ โอ้ย ตะคริวกินคอ ไหนอ่ะ นี่ ไปบอม เราสามารถ นี่ ได้หนึ่งอัน เราสามารถแบบทำให้มันเยอะๆก็ได้ โดยการกดไอ้ตรงเนี้ยนะ นี่ ดูที่เขาตรงเนี้ยนะครับ แต่ต้องทำไปแล้วนะครับ นี่คือเคยลองทำไปแล้ว อ่า ได้ยี่สิบสองอันนะครับ อ่า ล่วง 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 นั่นแต่น่าเกลียดมากอ่ะ เออ เออ โอ้ย เกือบโดนเหยียบระเบิดตัวเองนะครับ เหยียบมันระเบิดนะ แล้วก็ตายด้วย เอ่อ จะขึ้น จะขึ้นมาให้ดูนะครับว่า หรือเอาอันนี้ก่อนแล้วกัน มันใกล้กว่านะครับ ตอนนี้นะครับ สิ่งที่น่าประทับใจก็คือว่า คงเคยเห็นการเซฟกันไปแล้วนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ที่อันไหนก็ไม่รู้ที่มาเปิดให้ดูนะครับ พอผมลองมาเปิดดูกลายเป็นว่ามีปืนเยอะมากนะครับ ในการเซฟเนี่ย เอ่อ สามารถทำให้กลายเป็นปืนดีๆอันหนึ่งได้เลยโดยการเอามาซ่อมนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมี part ของปืนนะครับ ชิ้นส่วนของปืน เราสามารถเอาพวกนี้มาทำ นี่มีแมกนัมด้วยนะครับ ปืนแมกนัมนี่รีวอลเวอร์นะ เออ เป็นแมกนัมรีวอลเวอร์เหมือนกันอะปืนลูกโม่แมกนัม สี่สี่กระสุนอย่างนี้นะครับ เราสามารถเอามาทำเป็น เอ่อ เบ้าหลอมแล้วก็เอามาสร้างปืนได้นะครับ ก็ไม่ต้องไปหาปืนแล้วมาทุบนะ อ่ะ ต่อไปนะครับ เนื่องจากในเกม อัน อันนี้สาระกลับมากลับมาสาระระเบิดเราต่อนะครับ ในเกมเนี่ยมันไม่ได้บอก แล้วก็ใน ใน เอ่อ กลืนน้ำลายก่อนคันคอ ใน ไอหลุมนี้เกิดมาจากลอง test ที เอ็น ที นะครับ ว่าฟันแล้วมันจะระเบิดหรือเปล่า กลายเป็นระเบิดนะครับ ก็ไม่ได้บอกไว้นะครับว่า เอ่อ ระเบิดแต่ละอันเนี่ยความแรงมันเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาลอง test ให้ดูนะครับ ก็แต่ก็ไม่รู้จะ test ยังไงอ่ะ ก็ ก็คิดวิธีได้เท่านี้ <laughs> ก็คือว่า มากินก่อน เอ่อ อันนี้จากการลองขุดนะครับ ว่าจะเจอ โพแทสเซียมไนเตรตหรือเปล่า ขุดไปจนเจอ bedrock อะครับ ขุดไปสุดเลย ขี้เกียจลงเดี๋ยวขึ้นไม่ได้ มุมนี้อาจจะไม่เห็นว่ามันลึกแค่ไหน คุณเห็นอะไรเหมือนวิ่ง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 ไหม ก็คือไฟนู่นน่ะลึกกันนู่นน่ะ อ่ะ ก็เลยเอาเนี่ยนะครับ เอา เอาไม้เนี่ย เอ่อ wood wood อะไรวะ shingle อะครับ มาวางโดยที่ไอ้ ไอ้ไม้พวกเนี้ยนะ ไม่มีด้วยสิ เธอ นี่ ไม้พวกนี้มันจะมีความหนาอยู่ที่สามนะครับ วิธีทำก็บอกไปแล้วในคลิป คลิป คลิปที่แล้วนะครับ แล้วก็การเทสก็คือเอาระเบิดวางแล้วก็เนี่ย เอ่อ ความหนาสอง อยากรู้ว่ามันเท่าไหร่นะครับ เอ่อ กดอะไรวะ โดยใช้ไรเฟิล sniper นะครับ แล้วก็ลองยิงไปที่ระเบิด ดูว่ามันจะทำลาย หรือว่าสร้างร่องรอยให้เท่าไหร่นะครับ ลองนะ อันแรกจะเป็น เอ่อ ติด landmine นะครับ ไปดูกัน ก็จากที่ดูนะครับ hardness สาม เอ่อ อันนี้ อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ อันนี้เงา ก็ไม่เกิดความเสียหายนะครับ ของ ของที่ลองเนี่ยนะครับ ไม่มีรอยนะ ถ้าสมมุติว่ามัน มัน มันมีรอย มันจะมีรอยแบบนี้ นี่ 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 เห็นไหม อันนี้คือเราตีทุบไปทีเดียว ตอนนี้ไม่มีนะ ติดแลนด์ไมน์นะครับ ไม่มีนะครับ ไม่มี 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 โอเค ต่อไปคือ ต่อไปก็คือ Air Filter นะครับ Air Filter Air Filter หมายนะครับ ไม่โดนด้วย โอเค อันนี้จะเห็นว่า อ่า นี่เลยนะ มาถึงนี่เลยนะ เห็นไหมรอยร้าวเล็กๆตรงนี้นะครับ แล้วก็ มาถึงเนี่ยนะครับ เอ่อ หนึ่ง สอง สาม ช่องนะครับ จากตรงระเบิดอ่ะ หนึ่ง สอง สาม นะครับ เอ่อ ด้านบนก็ นี่ถ้าสามชั้นก็น่าจะโดนนะครับ เอ่อ โอ้โห ไปถึงข้าง ด้านนี้เลยนะครับ ข้างหลังนะครับ ทะลุมาสามชั้นก็โดนนะครับ ยังโดนอยู่นะ ข้างหลังก็โดนนะครับ นี่คือความแรงนะ อันนี้ อันนี้ไม่มีนะครับ อันนี้คือ Air Filter Landmine นะครับ ต่อไป ระยะยิงเท่ากันนะครับ เผื่อว่าเกิดรอยร้าวซึ่งเกิดจาก sniper ก็ ต่อไม่ไม่เกิดนะครับ อันนี้เป็น เอ่อ Hubcap Mine Landmine นะครับ อ่า Hubcap เอ่อ Hubcap ด้านบนก็เกิดนะครับ แต่เราจะสังเกตว่า มันเบากว่านะครับ ก็เพราะว่ามันใช้ มันใช้ดินปืนน้อยกว่านะครับ เกิดแค่นี้ แค่นี้ แค่นี้ ข้างบน ข้างบนเกิดรอบนะครับ ด้านทะลุไปไม่มีนะครับ ไม่มีนะ มีข้างบน โอเค ไม่เห็นนะครับ ไม่มีนะ ด้านหน้าก็นี่จะเห็นว่าอันนี้เล็กกว่าอันนั้นแรงนะครับ แสดงว่า เอ่อ คนทำเกมแม่งเจ๋ง ออกแบบได้แบบรายละเอียดอะไรเงี้ย ต่อไป ผมยังกลัวเลยยืนตรงนี้เนี่ยโดนหรือเปล่านะ ที เอ็น ที นะครับ คือระเบิดที่ แรงที่สุดเท่าที่ผมรู้นะครับ เอาแล้ว เละตุ้มเป๊ะนะครับ ทะลุออกมา แน่นอน เอ่อ นี่นะครับ เรียบร้อยตรงนี้พื้นข้างล่างก็โดนนะครับ เอ่อ ตรงนี้ก็พังเรียบร้อยหน้าหลัง เอ่อ โดนหมด โดนหมด โดนแรงมาก พื้นทราย โดนไหม มันโดนหรือเปล่าเนี่ย ดูความแข็งของมันนะ มันไม่ใช่ไม่แข็งนะ รู้สึกพื้นพื้นทรายจะโดนความรุนแรงด้วยนะครับ เอาไม่โดนนะ แสดงว่าระเบิดขึ้นกับแค่ชั้นเดียวนะครับ ส่วนข้างบนก็โดนตามนี้นะ เนี่ยเขาออกแบบมาเจ๋งป่ะ ดูระเบิดซ้ายขวาเหมือนกันเลยเนี่ย ดันข้างหลังเลยเนี่ย ไอ้ตรงนี้ไม่โดนเยอะ อันนี้โดนเยอะ เออ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง ต่อไปคือ pipe bomb นะครับ pipe bomb pipe bomb นี่จะโยนลงมานะ คลิกขวาเพื่อจุดก่อนนะครับ ปล่อยเบาๆ เอ่อ ที่ผมถอยมาเพราะว่าถ้าอยู่ข้างบนมันจะโดน อ่ะไม่เชื่อ ให้ดูนะ เอ่อ เดี๋ยวลง ลงไปดูความเสียหายก่อน ความเสียหายต่อสิ่งก่อสร้างคือไม่มีนะครับ ดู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  ไม่มีเลยนะครับ ไม่มีรอยเลยเห็นไหม อ่ะ มาดูข้างนอกกัน เอ่อ หนึ่งบล็อกไม่มีนะครับ สองบล็อกก็แน่นอนไม่มีนะ ซ้ายขวาไม่มีนะ ทะลุ ทะลุขออนุญาต ขอโทษ ไม่มีนะครับ ลองไม่โดนนะครับ ตัวเราจะไม่โดนนะ แต่ว่าถ้าอยู่ข้างบนเนี่ยโดน โดนครับ โดน แต่ว่าถ้าอยู่ข้างล่างนี่ไม่โดนครับ โอเค นี่คือการเทสนะครับว่ามันรุนแรงแค่ไหน อันนี้คือใช้อันเนี้ยนะครับ wood ซิงซิน shingle wooden shingle single เอลเสมียน <laughs> ถ้าเป็นอันอื่นก็ความจริงอะทำกับได้ได้ลอง test กับคอนกรีตนะครับ แต่ว่าก็ผลก็คล้ายๆกันนะครับ ไม่ไม่ได้แตกต่างมันก็มันก็ไม่ถึงกับคล้ายแบบคล้ายมากนะครับ อันนี้คือใช้ฮับนะครับ ก็อย่างเงี้ยเนาะ <coughs> เอ้ยไม่ใช่อันนี้ใช้ฮับ อันนี้ใช้ air filter นะครับ จะเยอะกว่า มันจะเห็นเห็นน้อยนะครับ อันนี้ครับครับ เห็นนิดเดียวนะครับ นี่หนึ่งสองอ่า ส่วน อันนี้คือ ที เอ็น ที นะครับ เอ่อ ที เอ็น ที จะเห็นว่าตรงนี้ระเบิดกว่านะ ระเบิดกว่า ระเบิดเยอะกว่า ค่อนคล้ายๆกันนะครับ เออ พื้นไม้ยังโอเคกว่าปูนนะ เพราะว่ามัน มัน มัน มันมี support อีกชั้นหนึ่งอะ เอ่อ ส่วนอันนี้เป็น อันนี้เหมือนกันนะครับ ไม่ ไม่เกิดความเสียหายกับ กับอะไรเลย เรียบร้อย ครบทุกอัน เอ่อ คอนกรีต อืมฮึ อันนี้สามนะครับ คอนกรีต hardness จะเท่ากับ สิบหก อืม แต่ทำไมผมรู้สึกเหมือนมันจะระเบิดพอๆกันเลยว่ะ ก็ อันนี้ก็ไม่ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ โอเค ครบแล้วแหละ สิ่งที่ต้องการจะบอก หวังว่า <laughs> คลิปนี้คง คงไม่มีปัญหาอะไรนะ โอ้โห กระตุก กระตุกเพื่อ กระตุกเพื่ออะไร โอเค คลิปต่อไป เอ่อ น่าจะทำเกี่ยวกับเรื่องปลูกพืชบ้างแล้วกันนะครับ เคยทำไปแล้ว เมื่อนานมาแล้วนะครับ เดี๋ยวลองมาทำปลูกพืชกัน ว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรไปเท่าไหร่ ถ้ามันเหมือนกันก็ เหมือนกันทำดีไหม เหมือนกันก็ไม่รู้ <laughs> เหมือนกันก็ไม่ทำนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะเหมือนหรือจะแตกต่างจากกันเท่าไหร่นะครับ เพราะยังไม่ได้ลองทำ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ ผมวาวาเจอกันคลิปต่อไป เอ่อ คลิปต่อจากนี้จะเป็น Don't Starve เดี๋ยวทำ Don't Starve ต่อนะจ๊ะ ฟาร์มไปไม่รู้เท่าไหร่แล้วเนี่ย โอเค ไปแล้ว กดอะไรวะ เออ บ๊ายบาย สวัสดีครับ